รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเผยคืบหน้าคดีเจ จิตรายังคุมตัวสอบต่ออีกวันอายัดบัญชีเพิ่มสิบบัญชี เตรียมขอหมายศาลจังหวัดตราดจับเพิ่มอีกสามคนหลังสอบสวนมีความเชื่อมโยงเจ จิตรา จังหวัดตราดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจตรีสายเพชรศรีสังรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตราดพบหารือกับพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดและทีมสอบสวนเพื่อติดตามคดีของนางสาวจิตราโยธาภิรมย์เจ้าของธุรกิจขายลอตเตอรี่หลังถูกชาวตราดแจ้งความดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ลอตเตอรี่ที่มีผู้ได้รับความเสียหายในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด หกสิบแปด ราย วงเงินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้เพื่อติดตามความคืบหน้าและการสอบสวนคดีเพิ่มเติมจากทีมสอบสวนทั้งหมดพร้อมมอบนโยบายและแนวทางในการทำงานครั้งนี้เนื่องจากเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วประเทศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ได้รับความเสียหายจำนวนมากกว่าทะลุพันล้านและยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามระหว่างการประชุมมีผู้เสียหายอีกสองรายเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและมาแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวจิตราโยธาภิรมย์อีกซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจแต่ผู้เสียหายไม่ยอมให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนจังหวัดตราด หลังจากประชุมเสร็จแล้วในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันพลตำรวจตรีสายเพชรกล่าวว่าจากการสอบสวนนางสาวจิตราโยธาภิรมย์เมื่อวานนี้ในรายละเอียดของคดีทั้งหมดพบว่ายังมีผู้เกี่ยวข้องกับคดีนี้อีกสามคนซึ่งทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดจะทำการขอศาลจังหวัดตราดออกหมายจับเพิ่มเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยและได้อายัดบัญชีธนาคารเพิ่มอีกสิบบัญชีรวมทั้งหมดตอนนี้สิบห้าบัญชีแล้ว ที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินซื้อขายลอตเตอรี่เอามาตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดแต่ยังไม่สามารถระบุจำนวนเงินในบัญชีว่ามีเงินมากน้อยแค่ไหนซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้วางแผนในการวิเคราะห์ข้อมูลเส้นทางการเงิน แต่ต้องใช้เวลาบ้างเนื่องจากมีความซับซ้อนระดับหนึ่งจึงต้องหาตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ว่ามีผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีอีกสองรายและรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมด หนึ่ง พันสี่ร้อย ล้านบาท แต่เชื่อว่ายังมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นอีกมาก แต่ยังไม่กล้าที่จะออกมาแจ้งความ และความเสียหายน่าจะเพิ่มขึ้นอีก เพราะบางรายไม่กล้าพูดความจริงทั้งหมด ทั้งนี้มูลค่าความเสียหายเป็นมูลค่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองเท่านั้น ซึ่งในจังหวัดอื่นยังมีอีกทั้งจังหวัดจันทบุรี หรือจังหวัดชลบุรี ที่มีการแจ้งความกันแล้ว ตำรวจแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดกล่าว หวิดไหม้ทั้งคัน เบรกหลังค้างไฟลุก จนยางแตกคนขับใช้กระติกน้ำตักน้ำข้างถนนไปดับไฟได้ทัน เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าเลื่อนกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณด่านเนินสูงตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราด เข้าตรวจสอบไฟไหม้รถบรรทุกที่หน้าวัดเนินสูงที่ห่างจากด่านประมาณ สองร้อย เมตร ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อบรรทุกสินค้าก่อสร้างมาเต็มคันบริเวณล้อหลังทั้งสองข้าง โดยคนขับรถต้องใช้กระติกน้ำตักน้ำจากข้างถนนเพื่อดับไฟเบื้องต้น สิบ นาที จากนั้นได้ประสานนายอภิเดชบุญล้อม นายกเทศมนตรีตำบลตะกาง ขอรถดับเพลิงเทศบาลตำบลตะกางสนับสนุนในที่เกิดเหตุ เมื่อรถดับเพลิงมาถึงได้เร่งฉีดน้ำเพื่อลดความร้อนบริเวณล้อหลังทั้งสองข้าง ซึ่งใช้เวลาไม่นานมากนัก ความร้อนก็ลดลงส่วนความเสียหายในเบื้องต้น ยางหลังถูกไฟไหม้เสียหาย และระบบเบรกเสียหาย คนขับรถกล่าวว่าตัวเองนำสินค้าจากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีไปส่งที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ระหว่างเดินทางขับมาเรื่อยๆไม่คิดว่าจะมีปัญหา แต่มาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถยางแตกจึงจอดรถออกมาดูพบว่าล้อหลังมีไฟไหม้ จึงได้รีบนำกระติกน้ำที่อยู่ในรถตักน้ำจากริมถนนเพื่อดับไฟที่กำลังลุกไหม้ไปก่อน ส่วนสาเหตุคาดว่าจากเบรกค้างจนเกิดไฟลุกไหม้ทั้งคันดังกล่าว จนเกิดไฟลุกไหม้ดังกล่าว หนุ่มวัย สามสิบหก ปีขับรถกระบะฝ่าสายฝนยางแตกพุ่งชนประสานงารถกระบะอีกคันเจ็บสามราย เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย ในที่เกิดเหตุหลังรับแจ้งประสานอาสาสมัครกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุบริเวณถนนสายไร่ป่าด่านชุมพลใกล้เคียงโรงโม่สหกิจตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะโตโยต้าสีขาว สอง ประตูหมายเลขทะเบียนบรห้าหนึ่งเก้าห้าจันทบุรีสภาพด้านขวาเสียหาย คนขับชื่อนายธนายุคำวิชิตอายุ สามสิบหก ปี บาดเจ็บบริเวณศีรษะเล็กน้อย ส่วนคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียนบรสองเก้าหนึ่งสี่จันทบุรี คนขับและผู้โดยสาร บาดเจ็บจำนวนสองราย โดยอาสากู้ภัยได้นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา นายธนยุ นายธนายุกล่าวว่าตนเองกำลังขับรถไปทางตำบลห้วยแร้ง ระหว่างนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนัก และจังหวะที่กำลังแซงรถจักรยานยนต์ปรากฏว่ายางด้านหน้าแตกทำให้รถเสียหลักส่ายไปมา ตนเองพยายามหักหลบรถลงข้างทาง แต่ไม่สามารถบังคับรถได้ จึงทำให้มีการชนประสานงานเกิดขึ้น จนได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดส่งมอบชุดทานน้ำใจฝ่าภัยโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนผู้กักตัวในพื้นที่ต่างๆ สองร้อยแปดสิบสาม ชุด ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วย นางสุภกร โกศลเศรษฐ์คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราด รับมอบสิ่งของอาหารแห้ง เพื่อบรรจุในชุดทานน้ำใจฝ่าภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งสภากาชาดไทยดำเนินการจัดหาสิ่งของอาหารแห้งผ่านบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน ในการนี้ทางจังหวัดตราดได้ระดมกำลังสมาชิก อาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออส ร่วมกันบรรจุสิ่งของอาหารแห้งลงชุดทานน้ำใจ ฝ่าภัยโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อยแปดสิบสาม ชุด โดยภายในชุดทานน้ำใจมีสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อาทิข้าวสาร อาหารแห้ง ปลากระป๋องสบู่ยาสีฟัน ผงซักฟอกรวมทั้งน้ำดื่มเป็นต้น โดยหลังจากที่จังหวัดตราดได้จัดชุดทานน้ำใจฝ่าภัยโควิด สิบเก้า แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดได้ร่วมกันส่งมอบชุดทานน้ำใจให้กับผู้รับผิดชอบในในแต่ละที่รวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสาม ชุด ประกอบด้วยที่ว่าการอำเภอบ่อไร่จำนวน สองร้อย ชุด องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากลุ่มจำนวน สามสิบสาม ชุด ที่ว่าการอำเภอเกาะช้างจำนวน สี่สิบสอง ชุด และเทศบาลเมืองตราด และเทศบาลเมืองตราดจำนวน แปด ชุด เพื่อให้ผู้ได้รับผิดชอบแต่ละที่นำชุดทานน้ำใจฝ่าภัยโควิด สิบเก้า ส่งมอบให้กับประชาชนผู้กักตัวในแต่ละพื้นที่ต่อไป ชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดตราดสนับสนุนข้าวสารบรรจุถุงให้กับตู้จวนปันสุขในการแบ่งปันน้ำใจให้กับประชาชนที่ได้รับความกระทบจากโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรับมอบข้าวสารบรรจุถุงจำนวน หนึ่ง กิโลกรัมจำนวน แปดร้อยห้าสิบ ถุงจากนายบรรหารธีรวัฒน์ประธานชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดตราดพร้อมด้วยสมาชิกชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดตราดที่ร่วมกันสนับสนุน ใส่ไว้ในตู้จวนปันสุขที่จังหวัดตราดร่วมกันกับคณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราดและเหล่ากาชาดจังหวัดตราดจัดตั้งขึ้นบริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเพื่อแบ่งปันน้ำใจให้กับประชาชนผู้ได้รับความกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าทางจังหวัดตราดขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมบริจาคสิ่งของสำหรับแบ่งปันให้กับประชาชนที่ได้รับความกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระลอกนี้อย่างไรก็ตามประชาชนที่มี กำลังที่มีกำลังในการแบ่งปันน้ำใจสามารถนำสิ่งของ มาบริจาคได้ที่ตู้จวนปันสุขแห่งนี้